ตอนนี้เรามาถึงไอ้ตรงตลาด streetfood ของคนไทยเนาะ
Popular มากที่นี่
ใช่แต่ว่าเรายังมาเร็วไปแป๊บหนึ่งเขากำลังตั้งกันตอนนี้6 โมงเย็นนะครับ ดูบรรยากาศก่อนของ6 โมงเย็นแดด เอ้าชี้เร็ว นะ ของไทยทาวน์นะครับก็จะมีร้านไทยทั้งหมด มีบะหมี่เกี๊ยว ข้าวแกงป้าออสบ้านขนมไทย ระเบียงไทย
คือไหมที่ผมอุตส่าห์ลางานมาวันนี้ปิดอีก
ตั้ง โอ้ก็เป็นอาหารเมือง
วันนี้มาไวเกิน ตลาดเปิด6:30แล้วพอจะมาซื้ออาหาร เหนือชื่อร้านอำไพปิดวันอังคาร
อืม
ที่เล็งไว้ก็มีไอ้ไส้กรอก วุ้นเส้นซึ่งเมื่อกี้ <laughs> ยังแช่แข็งยังไม่ละลายเลย รออยู่ ที่เล็งไว้ก็มีโจ๊กยังไม่มา
เออเห็นไหม
อะไรนะไอติมเขย่า บอกผมเพิ่งยังเขย่ายังไม่อยู่ยังไม่อะไรนะ
ยังไม่เสร็จเลยยังกล่องไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลยครับ
รอ
รอไป
นี่คือเขาเพิ่งตั้งเลยใช่ไหมครับตลาดเพิ่งตั้งอ๋อ
ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับพี่
โอเคโอเค
มันเสียเวลาตรงกรอกเนี่ยแหละครับผมไม่เสียเวลาตรงไหนเลยครับผม
ถ้าอยากกินแล้วต้องช่วยพี่งั้น
โอเค
อ่าถ้าช่วยพี่พี่ให้กินฟรี
อ่ะ
เอาไว้ ปูปุซัส แล้วก็เป็นอันนี้คืออะไร นี่เป็นทาโก้ อ๋อเคบับ นี่เครป7 เหรียญ เหมือนเรามาเช้าไปทีนี้ขนมจีบบัวลอย อ๋อได้โจ๊กโจ๊กกลับบ้าน
โจ๊กไข่8 เหรียญมีกระเพาะปลาด้วย
อ่า ไทยแท้ๆเลย หมูย่างหมูปิ้งหมูปิ้ง ไส้กรอกอีสานนะ ขนมปังนึ่งเหรออ๋อ ขนมปังนึ่ง
เหมือนกันค่ะ มีสามไส้ค่ะ
ทองม้วนทองม้วนนี่น่ากินทองม้วนใบเตยสด
อืม
วันนี้พนักงานเพียบครับผม
ไม่คนช่วยแล้ว
สุดยอดครับผม
บาทก็2 บาท
ถ้าไอติมหล่นอย่าลืมนะมาอันละ2 บาทครับ
อ๋อแล้ว 2 บาท
ตัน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  ตัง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 ขอบคุณครับ
ไหม คิวอะไรเนี่ย
คิว
ไส้กรอกอีสาน
นี่
โหยาวมากอ่ะ
เอาอย่างละกล่อง
ขนมครกสิงคโปร์ ไทยไหมไทย
ตลาดมีแต่ภาษาไทยหมดเลยบรรยากาศทำให้หายคิดถึงไทยกัน
<laughs> ใช่อาหารไทย
สำหรับคนที่มาอยู่ที่นี่นานๆ
ใช่อาหารเพียบ ก็ไม่ได้แพงมาก5 เหรียญ10 เหรียญ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอในคลิปต่อไปกันเนาะมีขนาดทุ่มหนึ่งนะ คนยังเยอะเลยเราฝากเราจบคลิปด้วยบรรยากาศของคนเยอะๆอย่างนี้แล้วกัน